โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ราคาหุ้นที่เหมาะสม เวลาที่เราพิจารณาหรือวิเคราะห์ว่าราคาของหุ้นตัวหนึ่งเหมาะสมหรือไม่ มันแพงเกินไปหรือถูกเกินไป เราทำอย่างไร เรารู้ได้อย่างไร Value Investor โดยเฉพาะที่เป็นคนเชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับตัวเลขและการคำนวณ รวมถึงการวิเคราะห์อนาคตของกิจการก็จะบอกเราว่าเรารู้เพราะว่าสามารถคำนวณหามูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ของกิจการได้ มูลค่าที่แท้จริงนั้นมีวิธีการหาได้หลายแบบ ตัวที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้ค่า PE ของหุ้น อาจจะเป็นค่า PE ในอดีตย้อนหลังไป 1 ปี หรืออาจจะเป็นค่า PE ที่มองไปในอนาคต 1 ปีหรือมากกว่านั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าค่า EPS หรือ Earning per share หรือกำไรต่อหุ้นของปีที่ผ่านมาของบริษัทเท่ากับ 1 บาทต่อหุ้น และบริษัทเป็นกิจการที่โตเร็ว คาดว่ากำไรจะโตถึงปีละ 20% ต่อปี และจะโตไปอีกหลายปี หุ้นแบบนี้น่าจะมีความสามารถที่จะมีค่า PE สูงถึงประมาณ 20 เท่า ดังนั้นมูลค่าหุ้นที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่ากับ 1 คูณด้วย 20 หรือ 20 บาทต่อหุ้น หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าราคาหุ้นที่ซื้อขายในตลาดเป็นเท่าไหร่ ถ้าราคาหุ้นเท่ากับ 10 บาท เราก็บอกว่านี่คือหุ้นที่มีราคาถูกที่เราควรจะซื้อไว้ ถ้าราคาหุ้นเท่ากับ 20 บาทต่อหุ้น เราก็บอกว่าราคายุติธรรม และถ้าราคาหุ้นในขณะนั้นเท่ากับ 30 บาท เราก็บอกว่าหุ้นมีราคาแพงกว่าพื้นฐาน ในหุ้นตัวเดียวกันนั่นเอง แต่วิเคราะห์โดย VI อีกคนหนึ่ง เขาก็อาจจะมองว่าบริษัทอาจจะโตขึ้น 20% ก็จริง แต่เป็นการโตแค่ปีเดียว เนื่องจากเป็นเรื่องของภาวะอุตสาหกรรมที่เอื้ออำนวยไม่ได้เป็นการเติบโตที่ยั่งยืน หลังจากนั้นแล้วการเติบโตก็เป็นปกติประมาณปีละ 10% ดังนั้นค่า PE ของหุ้นจึงควรที่จะเป็น 10 เท่า ดังนั้นสำหรับ VI รายนี้ก็จะบอกว่าถ้าหุ้นราคา 10 บาทก็เป็นราคาที่ยุติธรรม ถ้าราคาหุ้นเท่ากับ 20 บาท ก็ถือว่าแพงมาก และถ้าราคาเท่ากับ 30 บาท ก็ถือว่าแพงสุดๆ ต้องรีบขายทิ้ง VI อีกคนหนึ่งอาจมองว่าการใช้ PE ในอดีตสำหรับหุ้นตัวนี้ไม่เหมาะสม เพราะบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงในพื้นฐานอย่างสำคัญ กำไรที่เห็นยังไม่สะท้อนพื้นฐานใหม่ ดังนั้นเขาจึงใช้ PE ในอนาคต นั่นก็คือเขาจะคาดการณ์กำไรในอนาคตของบริษัท ซึ่งเขาคาดว่าจะทำได้ถึง 2 บาทต่อหุ้น และเขาคิดว่าบริษัทจะโตเร็วมากหลังจากนั้น คือโตได้ถึง 20% ต่อปี ไปอีกหลายปี ดังนั้นค่า PE ของหุ้นควรจะเป็น 20 เท่า ซึ่งก็ทำให้มูลค่าที่แท้จริงของหุ้นเท่ากับ 2 คูณด้วย 20 เท่ากับ 40 บาทต่อหุ้น ดังนั้นถ้าราคาหุ้นในปัจจุบันเท่ากับ 10 บาทต่อหุ้น หุ้นตัวนี้ถูกสุดๆ เช่นเดียวกันที่ราคา 20 บาทก็ยังถูกมาก มี Margin of Safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยถึง 50% และแม้ว่าหุ้นจะราคา 30 บาทต่อหุ้น หุ้นก็ยังถูกอยู่ดี มีโอกาสกำไรที่อีก 3% ถ้าจะถามว่าใครวิเคราะห์หรือขายทายถูก คำตอบก็คือในวันที่วิเคราะห์และตัดสินใจซื้อขายหุ้นนั้น ไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริง คงจะต้องรอเวลาอีกหลายปี และเมื่อถึงวันนั้นสถานการณ์ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปอีก อย่างไรก็ตาม เราก็คงพอมองออกเมื่อถึงวันนั้นว่าบริษัทเป็นอย่างไร มีกำไรเติบโตแบบไหน และใครน่าจะเป็นคนที่ทายถูก และแน่นอนราคาหุ้นหลังจากที่ผ่านไปอาจจะ 2-3 ปีหรือ 3-4 ปี จะเป็นเครื่องยืนยันว่าใครน่าจะวิเคราะห์ได้ถูกต้อง แต่ประเด็นก็คือคนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นไม่อยากรู้ว่าอีก 3 ปีราคาหุ้นจะเป็นอย่างไร เขาอยากรู้ว่าราคาหุ้นตอนนี้ถูกหรือแพง และมันจะวิ่งขึ้นหรือลงไปหามูลค่าที่แท้จริง และมูลค่าที่แท้จริงคือเท่าไหร่ นี่จึงนำมาสู่ทฤษฎีว่าใครน่าจะวิเคราะห์ได้ถูกต้องที่สุด VI คนที่ 1 VI คนที่ 2 หรือ VI คนที่ 3 หรือนักเล่นหุ้นทั่วๆไปที่เน้นเก็งกำไรเป็นหลักที่บังเอิญเข้ามาเล่นหุ้นตัวเดียวกัน คำตอบจากการศึกษาโดยการทดลองภายใต้สมมติฐานหนึ่ง เช่น สมมติว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาลงทุนซื้อขายหุ้น เป็นคนที่มีเหตุผลพอสมควร และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ในระดับปกติ เป็นคนที่ซีเรียสในการตัดสินใจลงทุน เพราะเป็นเรื่องที่มีผลประโยชน์ของตนเองเป็นเดิมพัน เป็นต้น คำตอบที่ได้ก็คือ ไม่ใช่ VI ที่อนุรักษ์นิยม ไม่ใช่ VI ที่กล้าหาญชาญชัย ไม่ใช่ VI ระดับเทพ และก็ไม่ใช่นักเก็งกำไรตัวยง หรือนักเก็งกำไรสมัครเล่น แต่เป็นค่าเฉลี่ยของนักลงทุน หรือนักเล่นหุ้นทุกคน และค่าเฉลี่ยที่ว่านี้ก็คือราคาหุ้นในตลาด เพราะราคาหุ้นในตลาดนั้นเป็นตัวสะท้อนความเห็นของทุกคน โดยในนี้มูลค่าหุ้นที่เหมาะสมของหุ้นก็คือราคาหุ้นในตลาด ดังนั้นหุ้นในตลาดจึงไม่มีคำว่าถูกหรือแพงกว่าพื้นฐาน หุ้นในตลาดนั้นตามทฤษฎีและภายใต้การทดลองที่มีข้อสมมติฐานที่มีเหตุผลนั้น มีราคาที่ยุติธรรมเหมาะสมตามพื้นฐานของมัน ไม่มีเซียนคนไหนคำนวณมูลค่าหุ้นได้แม่นยำเท่าตลาด และนี่ก็คือทฤษฎีที่เรียกว่าตลาดหุ้นมีประสิทธิภาพ ซึ่งทรงพลังมาก ทำไมค่าเฉลี่ยจึงแม่นหรือเก่งกว่าเซียนในการคาดการณ์มูลค่าหุ้นหรืออีกหลายๆเรื่อง คำตอบคงยาวมาก แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ว่าค่าเฉลี่ยนั้นเกิดจากการนำข้อมูลความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์และอื่นๆของแต่ละคนมารวมกัน เปรียบคล้ายๆกับการต่อพ่วงคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องเข้าด้วยกัน แล้วช่วยกันทำงาน ผลที่ออกมาจึงเหนือกว่าคอมพิวเตอร์ตัวเดียวที่แม้จะเก่งและมีพลังมาก แต่ก็ไม่สามารถเก็บข้อมูลต่างๆได้ทั้งหมดนี่ฟังดูหลายคนอาจจะไม่ค่อยเชื่อว่าคนหลายคนที่ไม่ได้มานั่งสุมหัวกัน แต่ต่างคนต่างทำจะสามารถนำข้อมูลมารวมกันได้ แต่นี่ก็เป็นเรื่องจริง มีการทดลองแล้วพบว่ามันจริง ผมจำไม่ได้ชัดว่าเป็นเรื่องอะไร แต่จะเป็นแนวต่อไปนี้ สมมุติว่าเราต้องทำนายน้ำหนักตัวของคนคนหนึ่ง วิธีการคือเราหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำหนัก อาจจะเป็นหมอหรือช่างตัดเสื้อก็ได้ มาทำนายคนหนึ่ง นอกจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว เราก็ยังมีคนที่จะมาทำนายอีกเป็นหลายสิบคน คนเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็คือคนธรรมดาที่มีน้ำหนักตัวมากบ้างน้อยบ้าง และทำงานอาชีพที่หลากหลาย แต่ไม่มีใครเชี่ยวชาญในการคิดประมาณการน้ำหนักตัว พวกเขาแต่ละคนก็จะมีความคิดหรือความรู้บางอย่าง เช่น เขาอาจจะรู้ว่าน้ำหนักของตัวเองเป็นเท่าไหร่ และถ้านำมาเปรียบเทียบกับคนที่เขาเห็น น้ำหนักตัวของคนที่เขาเห็นจะเป็นเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้น ประเด็นสำคัญก็คือ เขาจะต้องตั้งใจที่จะทายให้ถูกจริงๆ เพราะการทายถูกหรือใกล้เคียงจะมีรางวัลตอบแทนให้ ผลของการประมาณการน้ำหนักตัวที่กล่าวนี้ ปรากฏว่าคนที่ทายได้ใกล้เคียงที่สุดนั้น ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือเซียนเรื่องน้ำหนักตัวครับ แต่เป็นอย่างที่พูดแล้ว นั่นคือน้ำหนักตัวของคนที่ทายถูกใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของการทาย หรือประมาณการของทุกคน เซอร์ไพรส์ไหมครับ ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าผมเห็นด้วยกับทฤษฎีตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพ เพราะถ้าผมเชื่อก็คงไม่มาเป็น VI เลือกหุ้นลงทุนอยู่ทุกวันนี้ ว่าที่จริงยังมีทฤษฎีอื่นๆที่เชื่อว่าพฤติกรรมของคนนั้นไม่ใช่ว่าจะมีเหตุผลเสมอไป ดังนั้นราคาหุ้นในตลาดก็อาจจะเพี้ยนไปจากมูลค่าที่แท้จริงได้ และผมจะนำเสนอในโอกาสต่อไป 2 เมษายน 2554 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร